Simon, a brand new deck of cards. Can you please unwrap the deck for me? And I'm gonna take this out. A brand new deck of cards come factory sealed with sticker, come in brand new deck orders. I want you to sign on the card nice and big so we know that these are the only aces that exist in this world with your name on it.
Sign our name?
Yes, make it nice and big. As the first one travel, invisibly. From invisibly card, become visible. I want to hold both your hands out like this, extend them out. Face down, both hands, both hands. Yes, perfect. I want to cover on top like this, perfect. Hold it nice and tight. You know, this may sound a little bit strange. The end is the beginning. The beginning is the end. Ladies, slowly lift up your hands. You made it back. Look, every brand new deck of cards come factory sealed with sticker. If I take out all the cards out, the ace of spade has your name on it. Wait, not just that, look, the ace of clubs with your name on it, the ace of diamonds with Sophia's name on it, and the last but not least, Howie, your ace of hearts. Thank you so much. Hope you guys enjoy the ride.
นั่นแหละครับ คุณแพทริกนะฮะในช่วงปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นคลิปการแสดงของผู้ชายคนนี้มาบ้างแล้วไม่ว่าใน Facebook ในไลน์ที่เป็นคนส่งมาให้ดูนะฮะนั่นก็คือนักมายากลชาวไทยที่ได้ไปแสดงในรายการโชว์ระดับโลกอย่าง America's Got Talent จนกลายเป็นที่โด่งดังอย่างมากไปทั่วโลกฮะ และวันนี้ ผมได้เชิญเขามาพูดคุยกันถึงเส้นทางที่เต็มไปด้วยมนต์มายา กับผู้ชายคนนี้ฮะผู้ชายหน้าตาดีมีแต่มนต์มายาแพทริคคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาได้รับคำชื่นชมจากช่างแต่งหน้าเมื่อตะกี้นะฮะเขาบอกหล่อมาก
อ๋อแล้วครับ <laughs> เป็นมายากลของผมครับ
เป็นมายากลเป็นมายากลโอ้
<laughs> หน้าจริงๆไม่ได้เป็นแบบนี้
อ๋อจริงเหรอเอานี่ใส่หน้ากากมา
พูดเล่น <laughs> พูดเล่น
เป็นยังไงครับ ไปออก America's Got Talent เห็นบอกว่าโอ้ยากมากเลยฮะ
ยากครับจริงๆผมต้องบอกว่าจริงๆรายการ Got Talent คือเขาก็ติดต่อมาหลายที่มากนะฮะมันก็แบบ มีในโซนเอเชียบ้างโซนยุโรปอะไรเงี้ยคือผมก็อยากไปอเมริกามากที่สุดเพราะมันเป็นแบบรายการที่แบบใหญ่ที่สุดนะครับ เกณฑ์การแบบคัดเลือกของเขานี่แบบค่อนข้างจะเคร่งมากครับกรรมการเขาเห็นมายากลมาเยอะมาก
มากมาย
แบบเล่นอะไรให้เขาแบบไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากยากมากเหมือนกันครับ จริงๆในรายการมายากลนะครับเราต้องคิดว่าแบบเอ้ยอะไรที่เขาไม่เคยเห็นแบบอะมายากลไพ่อะไรเงี้ยเขาเห็นแบบเยอะมากแล้ว แต่ว่าจริงๆตอนแรกผมบอกเขาผมไม่อยากเล่นไพ่เพราะว่าแบบผมรู้สึกว่าเอ้ยในรายการคนเขาเล่นเยอะแล้วแต่เขาก็บอกว่าเราเก่งในด้านนี้คือเขาเคยเห็นคลิปที่ผมไปออกรายการที่ไทยแล้วแบบเล่นกลคล้ายๆที่ on air เนี่ยครับแต่เขาบอกว่าเฮ้ยมันเล่นต่อหน้าต่อตาเลยต่อหน้ากรรมการไม่มีโต๊ะไม่มีผ้าพิเศษไม่มีแขนเสื้อไม่มีอะไรเลยคือมันดิบๆเลยอย่างนั้นอันนี้ก็เลยกลายเป็นคอนเซปต์ผมก็พยายามจะคิดว่า branding ของเราถ้าเกิดเราเล่นไปตอนแรกเนี่ยเราจะสื่อว่าเราเป็นนักมายากลสไตล์ไหน อันนั้นก็จะเป็นคอนเซปต์ที่เราเล่นก็คือแบบเห็นชัดๆดิบๆต่อหน้าต่อตาอะไร
เอาละฮะนี่คือสิ่งที่ทำให้ผ่านและสามารถจะออกทีวีได้สังเกตให้ดีนะฮะท่านผู้ชม กลหลากหลายอย่างเนี่ยเขาจะซ่อนก็คือเป็นเทคนิคของแต่ละคนไม่ว่าจะซ่อนในแขนเสื้อ ซ่อนในใต้ผ้าปูอะไรประมาณนี้แต่อันนี้ คุณแพทริคคุณไปเล่นต่อหน้าคณะกรรมการไม่มีอะไรปู
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ ชัดๆเห็นชัดๆไม่มีอะไรไม่มีที่ซ่อนนะ
ใช่ครับ
ครับเอาเราดูนะฮะว่าสร้างความประทับใจให้กับคณะกรรมการอย่างไรบ้างดูสีหน้าคณะกรรมการไปด้วยเชิญครับ
Simon, a brand new deck of cards. Can you please unwrap the deck for me? And I'm going to take this out. A brand new deck of cards come factory sealed with sticker, come in brand new deck orders. I want you to sign on the card nice and big so we know that these are the only aces that exist in this world with your name on it.
Sign our name.
Yes, make it nice and big. As the first one travel, invisibly. From invisibly card, become visible. I want to hold both your hands out like this, extend them out. Face down, both hands, both hands. Yes, perfect. I want to cover on top like this, perfect. Hold it nice and tight. You know, this may sound a little bit strange. The end is the beginning. The beginning is the end. Ladies, slowly lift up your hands. You made it back. Look, every brand new deck of cards come factory sealed with sticker. If I take out all the cards out, the ace of spades has your name on it. Wait, not just that, look, the ace of clubs with your name on it, the ace of diamonds with Sophia's name on it, and the last but not least, Howie, your ace of hearts. Thank you so much. Hope you guys enjoy the ride.
นั่นนะครับ คุณแพทริกนะฮะหลายๆท่านอาจจะเคยได้ดูผ่านมือถือของท่านมาบ้างแล้วนะครับนั่นแหละครับคือคนไทยคือคนนี้ฮะ
<laughs> ครับผม
ที่นั่งอยู่นะฮะเดี๋ยวคุณแพทริกจะมีเล่นโชว์ในนี้ด้วยนะครับ
อืม
เอาละครับวันนี้จะมาเล่นอะไรกับพวกเรา จะมาทำให้พวกเราสนุกด้วยการโกหกเราอย่างไร <laughs> อันนี้ผมพูดเล่นคำไปอย่างนั้นเองนะครับไม่ได้หมายความว่าเขาจะโกหกแต่ว่ามายากลคือเป็นสิ่งโกหกนะฮะ
ครับครับ มายากลก็คือเป็นการเหมือนเราให้คนเขาเชื่อในโลกแห่งมายาสักชั่ววูบหนึ่งครับ ก็ให้แบบทุกคนแบบ
มายา
enjoy กับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับ